การทำมะขามบอนไซนะเราต้องทำตั้งแต่ ต้นมันยังเล็กๆนะฮะ เพราะเวลาเรา ดัดลำต้นมันเนี่ยมันจะได้ไม่ลำบากเนี่ยอย่างนี้นะ ต้นเล็กๆอย่างนี้ ปึ๊บมานี่เลย นี่มานี่ มานี่เสร็จ มานี่ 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 แล้วต้นก็มานี่เลย นี่นะฮะ ก็มานี่ เนี่ยอย่างนี้ อันนี้ก็มานี่ มานี่ก็ต้นนี้ก็มานี่ เนี่ยให้เป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้ว นี่ก็มานี่ นี่ก็มานี่ เนี่ย เสร็จแล้วก็ เอาลวดมาจับไว้ก่อนนะเนี่ย ถ้าเราไม่เอาลวดจับไว้มันจะ ไม่เป็นรูปทรง ตามที่เราต้องการนะเนี่ย ใช้ก่อน เนี่ย ได้สัก 2-3 อาทิตย์นะค่อยเอาลวดออก เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย ครับ เนี่ยก็จะได้แบบนี้ ต้นนี้ นี่3ต้นนะฮะนี่3ต้นนะเนี่ย ต้น เดี๋ยวเราจะมารวมกันให้เหลือเป็นต้นเดียวนะฮะ เนี่ย แล้วก็ให้ลำต้นนี้แยกออกไปอย่างนี้นะ แยกไปอย่างนี้ ออกไปสามทาง เนี่ยนะนั่นเป็นอย่างนี้ นี่ก็ออกมาทางนี้ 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 ให้มันเป็นอย่างนี้นะ ครับ โอเคครับ